สวัสดีค่ะอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ ดิฉันนางสาวนลินี แสนศรี Section.01 วันนี้ดิฉันจะมาวิเคราะห์และวิจารณ์องค์ประกอบของภาพยนตร์เรื่องซินเดอเรลล่า ซึ่งซินเดอเรลล่าได้ดัดแปลงมาจากจิอัมบัตติตา เบซินเรื่อง ลา กอตตา เซเนเรโลล่า ในปีค.ศ. 1634 ประเทศต้นฉบับที่ผลิตนะคะ คือประเทศสหรัฐอเมริกา ปีที่ภาพยนตร์ออกฉายคือ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2015 ชื่อผู้กำกับภาพยนตร์ เคนเนธ บรานา ซินเดอเรลล่าเป็นภาพยนตร์แนวจินตนิมิตโรแมนติกของสหรัฐ เรื่องย่อนะคะ เป็นเรื่องของการต่อสู้ต่ออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต โดยเน้นการเล่าผ่านตัวละครหลักของเรื่อง ซึ่งตัวละครนั้นก็ได้มีชีวิตที่พลิกผันจนน่าเหลือเชื่อ จากคนที่เคยเป็นลูกสาวของเศรษฐี กลับต้องไปเป็นคนใช้ที่ต้องคอยโดนแม่เลี้ยงใจร้ายกับลูกๆนั้นกลั่นแกล้ง จากนั้นดวงก็พาให้มาพบกับเจ้าชายจนทำให้เขาได้แต่งงานกับเจ้าชายในที่สุด ทั้งนี้มีการจบเรื่องและการเปิดเรื่องที่ดี โดยมีการบรรยายบอกถึงเหตุการณ์ว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไร และแต่ละเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นภายในเรื่องนั้น ก็ได้มีการถ่ายให้เห็นถึงบ้านของนางเอกในตอนที่พ่อกับแม่ยังไม่เสียชีวิตว่ามีสภาพเป็นอยู่ที่เป็นอย่างไร และหลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตแล้วนั้นเป็นอย่างไร รวมถึงยังมีการเล่าถึงฉากในป่าและฉากในพระราชวังที่สวยงาม และดูอลังการ ทั้งนี้ยังมีการเชื่อมโยงของเรื่องที่สอดคล้องกันไปตลอดจนถึงบทสรุปที่ทำให้ชีวิตของตัวละครนั้นเปลี่ยนไป และยังได้กล่าวถึงจุดจบของคนที่ทำตัวไม่ดีอีกด้วย ว่าผลสุดท้ายแล้ว เขาต้องพบเจอกับอะไรบ้าง และปิดเรื่องนั้นก็ปิดไปด้วยความสมหวังของทั้งเจ้าชายและซินเดอเรลล่า แก่นเรื่องนะคะ แนวคิดหลักของภาพยนตร์เรื่องซินเดอเรลล่านี้จะเกี่ยวข้องกับธรรมชาติของมนุษย์ โดยมีการมุ่งให้เห็นในด้านของความรัก ความโกรธ และความไม่พอใจระหว่างตัวละครแต่ละตัว ซึ่งผู้ชมสามารถเข้าถึงได้ เช่น ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อซินเดอเรลล่า ความเกลียดชังของแม่เลี้ยงที่มีต่อซินเดอเรลล่า ความรักของนางฟ้าแม่ทูนหัวที่มีต่อซินเดอเรลล่า ความรักของเจ้าชายที่มีต่อซินเดอเรลล่า รวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเวลาที่จำกัดที่ทำให้ซินเดอเรลล่านั้นต้องรีบออกจากงานเต้นรำ แต่เนื่องด้วยความรักที่ทั้งสองนั้นมีต่อกัน ทำให้ซินเดอเรลล่าก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ จากแม่เลี้ยงใจร้ายและพี่ๆของเธอมาได้ ทำให้เธอได้สมหวังกับเจ้าชายในที่สุด ค่ะ โครงเรื่องนะคะ 1. การเปิดเรื่องโดย เล่าถึงซินเดอเรลล่าเป็นบุตรสาวของเศรษฐีผู้มั่งมี มารดาของเธอเสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเล็ก เป็นเหตุให้บิดาของซินเดอเรลล่าจำใจแต่งงานใหม่กับมาดามผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นม่ายและมีลูกสาวติดมาสองคน เพราะอยากให้ซินเดอเรลล่ามีแม่ ไม่นานนักหลังจากนั้นเศรษฐีผู้เป็นบิดาก็เสียชีวิต ทำให้ธาตุแท้ของแม่เลี้ยงปรากฏขึ้น 2. การผูกปมปัญหา เป็นความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกัน หลังจากที่พ่อกับแม่ของซินเดอเรลล่าได้เสียชีวิตลงนั้น เธอก็ได้โดนแม่เลี้ยงใจร้ายกับพี่ๆคอยกลั่นแกล้งอยู่ตลอด ไม่ว่าเธอจะทำงานอะไรก็มักจะโดนแม่เลี้ยงคอยด่าว่าใช้อยู่อย่างนั้น และยิ่งเมื่อเธอได้รู้ว่าคนที่เจ้าชายกำลังตามหานั้นเป็นซินเดอเรลล่า แม่เลี้ยงใจร้ายก็ยิ่งโมโหขึ้นกว่าเดิม จึงทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างกัน โดยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างแม่เลี้ยงกับซินเดอเรลล่าก็คือการไม่ยอมให้คนอื่นที่ไม่ใช่ลูกของตัวเอง ได้ดีกว่าเป็นอันขาด เธอจึงยอมทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้ลูกของตัวเองและตัวของเธอนั้นสุขสบาย ไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรเธอก็ยอมทำทุกอย่าง 3. จุดสูงสุดนะคะ คือตอนที่เสนาบดีได้นำรองเท้าแก้วไปตามบ้านต่างๆ เพื่อให้หญิงสาวทั่วอาณาจักรได้ลองจนมาถึงบ้านแม่เลี้ยง เมื่อลูกสาวทั้งสองลองครบแล้วนางก็โกหกว่า ไม่มีหญิงสาวในบ้านอีก พร้อมทำลายรองเท้าแก้วจนแตกละเอียดทุกคนต่างหมดหวังว่าจะไม่สามารถหาหญิงปริศนาของเจ้าชายพบ แต่สุดท้ายซินเดอเรลล่าก็หยิบรองเท้าแก้วอีกข้างที่เก็บไว้ขึ้นมา และสวมให้กับเหล่าเสนาได้ดู ทำให้ซินเดอเรลล่าได้แต่งงานกับเจ้าชาย 4. การปิดเรื่องได้กล่าวถึงจุดจบของคนที่ทำตัวไม่ดี ว่าผลสุดท้ายแล้วเขาต้องพบเจอกับอะไรบ้าง และการปิดเรื่องนั้นก็ปิดไปด้วยความสมหวังของทั้งเจ้าชายและซินเดอเรลล่า ตัวละครนะคะ 1. ตัวละครมิติเดียว เช่น ซินเดอเรลล่า เจ้าชายชาร์มมิ่ง และนางฟ้า พวกเขาเป็นคนดี มีเมตตามาโดยตลอด 2. ตัวละครหลายมิตินะคะ เช่น อนาตาเซีย ตอนแรกก็เกลียดซินเดอเรลล่า พอหลังๆมา เริ่มแพ้ความดีของซินเดอเรลล่า ค่ะ เรามาดูนิสัยตัวละครของแต่ละตัวเลยนะคะ ซินเดอเรลล่าเป็นสาวน้อยแสนสวยผู้มีจิตใจที่อ่อนโยน และมีหัวใจบริสุทธิ์ แม้ว่าซินเดอเรลล่าจะต้องผจญกับความโหดร้าย แต่เธอก็ยังคงมองโลกในแง่ดีและมีความแน่วแน่ เจ้าชายชาร์มมิ่ง เป็นเจ้าชายผู้สง่า ชาญฉลาดและมีความเห็นอกเห็นใจ และมีลักษณะนิสัยที่คล้ายคลึงกับซินเดอเรลล่า เจ้าชายรักพระบิดามาก และหวังว่าจะได้เป็นผู้ปกครองที่ดีสักวันหนึ่งในอนาคต นางฟ้านะคะ เป็นหญิงชราอารมณ์ดีที่ช่วยดูแลซินเดอเรลล่า และปรารถนาที่จะเห็นเธอมีความสุข แต่เธอมักจะขี้ลืมและขี้รำคาญ แม่เลี้ยงนะคะ ความฝันของเธอต้องพังทลายลง ทำให้เธอต้องอยู่กับความขมขื่นและความเศร้าเสียใจ ในที่สุดได้แปรเปลี่ยนความโหดร้าย และความรังเกียจที่มีต่อซินเดอเรลล่า ดิเซลล่านะคะ สาวขาดความมั่นใจในตนเองและต่างก็โหยหาการยอมรับจากแม่ของเธอ เขาอิจฉาในความงามของและสง่าของซินเดอเรลล่า อนาตาเซีย พี่สาวต่างบิดามารดาของซินเดอเรลล่า ใช้ชีวิตที่สะดวกสบาย และยังได้รับอภิสิทธิ์ต่างๆ แต่เธอกลับมีมารยาทที่แย่และไม่รู้สึกสำนึกในบุญคุณต่อสิ่งที่เธอได้รับ ฉากนะคะ ฉากที่สำคัญในเรื่องซินเดอเรลล่า ก็จะเป็นฉากที่เกี่ยวกับบ้านของพ่อแม่ซินเดอเรลล่า สวนหลังบ้าน คอกเลี้ยงสัตว์ และสวนผักของซินเดอเรลล่า ตลาดในหมู่บ้าน และพระราชวัง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเรื่องราวมักจะเกิดภายในบ้านระหว่างแม่เลี้ยงกับซินเดอเรลล่า คุณค่านะคะ 1. คุณค่าทางสติปัญญา คือสอนว่าความเมตตากรุณาเป็นสมบัติอันประเมินค่ามิได้ หากปราศจากความเมตตา ย่อมไม่มีสิ่งใดเป็นไปได้ ผู้มีความเมตตาย่อมสามารถทำได้ทุกสิ่ง 2. คุณค่าทางอารมณ์ คือการปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธแค้น ซึ่งหมายถึงการปลดปล่อยตัวเราจากความทุกข์ภายในใจ คนที่เป็นสุขและรู้สึกเบาสบายไม่ใช่ศัตรู แต่คือตัวของเราเอง ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ